สวัสดีค่ะกราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพิยดา วงค์ซาว จากสาขาวัสดุศาสตร์ วันนี้นะคะจะมานำเสนอ ในหัวข้อเรื่อง Conference of the Party COP ยี่สิบเจ็ด ถึง COP ยี่สิบเก้า นะคะ โดยเริ่มที่สไลด์โดยโดยเริ่มที่ COP ยี่สิบเจ็ด นะคะ ด้วย COP ยี่สิบเจ็ด นะคะจะ จัดขึ้นที่เมืองชาร์มเอลซีกนะคะ ประเทศอียิปต์ระหว่างวันที่ หก ถึง ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด Together of the Implementation หรือการร่วมกันสู่การปฏิบัติจริง ถือว่าเป็นเวทีสำคัญที่มุ่งเน้นการเปลี่ยนจาก คำมั่นสู่การลงมือทำจริงของแต่ละประเทศนั่นเองค่ะ ด้วยเนื้อหาหลักของการประชุมนะคะ จะมุ่งเน้นไปที่ ในการประชุมปีนั้นเนี่ยจะเน้นไปที่การดำเนินการตามเป้าหมายที่ได้กำหนดไว้ในข้อตกลงปารีสหรือ Paris Agreement นะคะ โดยเฉพาะการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก การปรับตัวต่อผลกระทบการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แล้วก็การจัดหาเงินทุนด้านภูมิอากาศนั่นเองค่ะ ที่ประชุมนะคะได้มีการหารือการสนับสนุนประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อให้สามารถดำเนินมาตรการการลดและปรับตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงการหารือเกี่ยวกับเทคโนโลยีและนโยบายพลังงานสะอาดด้วยค่ะ โดยต่อมานะคะจะเป็นสิ่งสำคัญและจุดเปลี่ยนของ COP ยี่สิบเจ็ด นะคะ ด้วย สิ่งที่ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของ COP ยี่สิบเจ็ด เนี่ยคือการจัดตั้งกองทุนการจัดตั้งกองทุน Loss and Damage Fund นะคะ หรือกองทุนที่ชดเชยการสูญเสียและก็ความเสียหายที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยรอคอยมานานนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการเน้นย้ำถึงความจำเป็นการจำกัดอุณหภูมิโลกเนี่ยไม่ให้เกิน หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ยังส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดควบคู่กับการใช้เชื้อเพลิง ควบคู่กับการลดการใช้เชื้อเพลิงพลังงานฟอสซิลนั่นเองค่ะ ข้อจำกัดและความท้าทายของ COP ยี่สิบเจ็ด นะคะ สิ่งที่ถือว่าอ่าอย่าง COP ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเผชิญความท้าทายเนี่ยหลายประการนะคะ ได้แก่การขาดความชัดเจนในแหล่งเงินทุน Loss and Damage Fund นะคะ การไม่สามารถตกลงเรื่องการลดการใช้ถ่านหิน แล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยได้อย่างชัดเจน รวมถึงการ อ่ารวมถึงความขัดแย้งทาง รัฐ ทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างประเทศ ซึ่งส่งผลต่อการเจรจา โดยปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะทำให้หลายฝ่ายมองว่า COP ยี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นการประชุมที่มีความก้าวหน้าเชิงสัญลักษณ์ แต่ขาดความเป็นรูปธรรมในการนำมาปฏิบัตินั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น next step ก่อน COP ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ สำหรับประเทศไทยนะคะ COP ยี่สิบเจ็ด เนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก เพราะว่าเป็นแรงผลักดันให้คนไทยเนี่ยต้องเร่งดำเนินการตามเป้าหมายทางความเป็นกลางทางคาร์บอนนั่นเองค่ะ ซึ่งจะต้องดำเนินการภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็ การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยควรจะกลายเป็นศูนย์ภายในปี สองพันหกสิบห้า นั่นเองค่ะ ก่อนเข้าสู่ COP ยี่สิบแปด นะคะ ประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยเนี่ยได้เตรียม next step เช่น การจัดการทำแผนปฏิบัติการด้านพลังงานสะอาด การทบทวนเป้าหมาย N N เอ็น ดี ซี นะคะ หรือว่า Nationality Determined and Contribution นะคะ ให้มีความเข้มข้นมากขึ้น แล้วก็สร้างกลไกการติดตามการดำเนินงานของแต่ละภาคส่วนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น COP ยี่สิบแปด นะคะ COP ยี่สิบแปด เนี่ยจัดขึ้น จัดการประชุมขึ้นนะคะที่นครดูไบ สหรัฐอเมริการะหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Unite Act Deliver หรือรวมพลังลงมือทำและการส่งมอบนั่นเองค่ะ การการประชุมครั้งนี้นะคะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเป็น จะต้องเป็นจะต้องเป็นการสรุปผลของ Global Stocktake นะคะ ครั้งแรกนับตั้งแต่ข้อตกลงปารีสเนี่ยมีผลบังคับใช้ โดยเนื้อหาหลักของ COP ยี่สิบแปด นะคะ หรือ COP ยี่สิบแปด เนี่ย เนื้อหาหลักนะคะ จะมุ่งเน้นไปที่การทบทวนความก้าวหน้าของโลกในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศค่ะ ที่ประชุมนะคะยังได้หารือเรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงาน การเลิกใช้คาร์บอน อ่า การขออภัยค่ะ การเลิกใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างเป็นขั้นตอน แล้วก็มีการสนับสนุนเงินแก่ประเทศที่กำลังพัฒนา รวมถึงประเทศที่กำลังพัฒนาด้านเทคโนโลยีการดักจับคาร์บอนด้วยค่ะ จุดเปลี่ยนสำคัญของ COP ยี่สิบแปด นะคะ ก็คือ COP ยี่สิบแปด หรือ COP ยี่สิบแปด เนี่ยมีความมีผลลัพธ์สำคัญที่เรียกว่า ยู เอ อี Consent Consent Consensus นะคะ หรือ หรือว่าฉันฉันทามติ ฉันทามติ สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นครั้งแรกนะคะที่มีการระบุอย่างชัดเจนจนถึงการเปลี่ยนผ่าน จากเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยไปไปเป็นเอกสารทางสหประชาชาติ นอกจากนี้นะคะยังได้มีการจัดทำกองทุน Loss and Damage อย่างเป็นทางการ แล้วก็เริ่มการระดมทุนอย่างจริงจังเนี่ยจากประเทศที่พัฒนาแล้ว ถือเป็นการเปลี่ยนนโยบายสู่การลงมือทำจริงนั่นเองค่ะ ต่อไปต่อมานะคะจะเป็นข้อจำกัดและความท้าทายของ COP ยี่สิบแปด นะคะ ถึงแม้ว่า COP ยี่สิบแปด เนี่ยจะมีความคืบหน้าแต่ก็ยังมีข้อจำกัดบางประการนะคะ เช่น การที่บางประเทศเนี่ยคัดค้านการลดการใช้พลังงานฟอสซิลลงแบบโดยตรง รวมถึงการขาดงบประมาณสำหรับประเทศที่กำลังพัฒนาโดยดำเนินเป้าหมายตาม Net Zero ค่ะ อีกอีกทางนะคะ การติดตามผล Global Stocktake เนี่ยยังต้องยังต้องการความร่วมมือเชิงเทคนิคที่เข้มข้นมากขึ้นในทุกภูมิภาคนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น next step ก่อน COP ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะ COP ยี่สิบแปด เนี่ยถือว่าเป็นแรงผลักดันในการที่ประเทศเนี่ยต้องเร่งดำเนินยุทธศาสตร์ทางการลดคาร์บอนนะคะ เช่นการส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้า อี วี การใช้พลังงานหมุนเวียน แล้วก็พวกการเกษตรคาร์บอนต่ำนั่นเองค่ะ โดย next step ก่อน COP ยี่สิบเก้า นะคะ คือการวางแผนดำเนินการตามผล Global Stocktake นะคะ แล้วก็การวางแผนกรอบงบประมาณด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศให้สอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของประเทศนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น COP ยี่สิบเก้า หรือว่า COP ยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ด้วย COP ยี่สิบเก้า นะคะจัดขึ้นที่เมืองบากูประเทศอาเซอร์ไบจาน ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โดยมีเป้าหมายหลักนะคะ ก็คือการเจรจาเรื่องเงินด้านภูมิอากาศ แล้วก็การเตรียมทบทวนเป้าหมายระดับโลกก่อน COP สามสิบ ที่จะจัดขึ้นที่บราซิลนั่นเองนะคะ ด้วยด้วยเนื้อหาหลักนะคะ ก็จะเป็นการที่มุ่งเน้นไปที่การกำหนดกรอบเงินใหม่หลังปี สองพันยี่สิบห้า หรือที่เรียกว่า New Collective Quantified Goal and เอ่อ Goal on Climate Finance หรือ เอ็น ซี คิว จี ซึ่งเป็นการตั้งเป้าหมายระดมเงินทุนจากประเทศที่พัฒนาและประเทศที่พัฒนาแล้ว เพื่อสนับสนุนประเทศที่กำลังพัฒนานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังเน้นการติดตามความทุกความคืบหน้าของกองทุน Loss and Damage Fund แล้วก็การเตรียมข้อมูลทางเทคนิคสำหรับ COP สามสิบ นั่นเองค่ะ โดยจุดเปลี่ยนสำคัญของ COP ยี่สิบเก้า หรือ COP ยี่สิบเก้า นะคะ คือการบรรลุบากูคอนเซนซัสซึ่งเป็นข้อตกลงด้านการเงินภูมิอากาศฉบับใหม่ และเป็นการและเป็นก้าวสำคัญสู่การปฏิบัติจริงของประเทศต่างๆ หลังปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ข้อตกลงนี้นะคะจะกำหนดโครงสร้างการสนับสนุนการเงิน เพื่อให้ทุกประเทศเนี่ยสามารถลดการปล่อยคาร์บอนอ่าลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน แล้วก็ปรับตัวได้อย่างเท่าเทียมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นข้อจำกัดและความท้าทายของ COP ยี่สิบเก้า ค่ะ อย่างไรก็ดีนะคะ COP ยี่สิบเก้า เนี่ยยังต้องเผชิญกับความท้าทายด้านงบประมาณ ความไม่เท่าเทียมในการเข้าถึงเงินทุน การถกเถียงเรื่องความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์ของประเทศที่กำลังพัฒนา หรือแล้วก็ในการปล่อยก๊าซนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีแรงกดดันจากอองค์กรประชาชนที่ต้องการให้เงินต้องการให้เงินภูมิขออภัยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีแรงกดดันจากองค์กรภาคประชาชนที่ต้องการเงินภูมิอากาศให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรมมากกว่านี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็น next step ก่อน COP สามสิบ นั่นเองหรือ COP COP สามสิบ นะคะสำหรับประเทศไทยนะคะ การประชุม COP ยี่สิบเก้า เนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสำคัญในการเข้าถึงเงินสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสีเขียว แล้วก็การปรับตัวในภาคการเกษตรและอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ ซึ่ง next step ก่อน COP สามสิบ นะคะ คือการเตรียมตัวข้อมูลข้อมูลการดำเนินการในประเทศที่นำเสนอเอ่อในประเทศเพื่อนำขออภัยค่ะ คือการเตรียมข้อมูลสำหรับการดำเนินการในประเทศนะคะ เพื่อนำเสนอที่บราซิลในปี สองพันยี่สิบห้า รวมถึงการวางแผนยุทธศาสตร์ทางพลังงาน แล้วก็เศรษฐกิจ เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำในระยะยาวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการเปรียบเทียบของ COP ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบเก้า นั่นเองค่ะ ด้วย COP โดยหากเปรียบเทียบโดยรวมแล้วนะคะ COP COP ยี่สิบเจ็ด เนี่ยจะมุ่งเน้นไปในเรื่องของการเริ่มการสร้างกลไกการชดเชยความเสียหาย ส่วน COP ยี่สิบแปด นะคะ จะเป็นจุดเปลี่ยนสู่การยอมรับการลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล แล้วก็ Global Stocktake นะคะ หรือเป็นการทบทวนผลลัพธ์ระดับโลก แล้วก็การเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดนั่นเองค่ะ ส่วน COP ยี่สิบเก้า นะคะ คือการวางกรอบเงินใหม่เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานทั่วโลกนะคะ หรือจะเป็นแบบการมุ่งเน้นไปที่การสร้างระบบเงินเพื่อสนับสนุนการลงมือทำจริงในระยะยาวนั่นเองค่ะ โดยทั้งทั้งสามในทั้งสามครั้งเนี่ยจะสะท้อนถึงการที่การดำเนินนโยบายเนี่ยไปสู่การปฏิบัติงานจริง ก็คือทั้งสามปีที่ผ่านมานะคะ จะเป็นการการประชุมเพื่อมุ่งเน้นไปที่การลงมือปฏิบัติ การที่ประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยให้เงินทุนแก่ประเทศที่กำลังพัฒนา เพื่อเราจะดำเนินการไปสู่การปฏิบัติการจริงด้วยกันอย่างทั่วถึงนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นแนวโน้มสำคัญของโลกในช่วงทศทศทศวรรษนี้นั่นเองค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การประชุม COP ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า เนี่ย แสดงให้เห็นถึงความต่อเนื่องและความพยายามระดับโลกก่อนการรับมือกับปัญหาโลกร้อนนั่นเองค่ะ ตั้งแต่การสร้างกลไกนโยบายจนไปถึงการจัดสรรทรัพยากรและการติดตามผลอย่างเป็นรูปธรรม ประเทศไทยนะคะ อยู่ในฐานะอยู่ในสถานะที่เป็นประเทศที่กำลังจะพัฒนานะคะ จึงต้องมีบทบาทในการ บทบาทเชิงรุกในการ ปฏิบัติตามนโยบายเพื่อก้าวไปสู่สังคมที่เป็นสังคมคาร์บอนต่ำอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ